Essa bola vai rolar, mundo é um tapete verde. Quando a bola chega lá, coração fica na rede, na rede, na rede.
วัดเด Socialcam ไม่มีอะไรมากจะมาถามก่อนว่า ดูบอลอยู่ชีเปอร์กินหนมกันอยู่ดิ ฟังฉันจุดนี้นะ จะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือแบบ <laughs> ลงมา2 โลแล้ว เจอตัวหนึ่งที่มันใช่สำหรับแมนนี่ซาร่าแท้จิ๋วและที่สำคัญ test มาแล้วเรียบร้อย แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแขนขาเล็กเรียวขึ้นบ้าไปแล้วลงมาต้อง2 โลอะแก ถึงฉันจะผอมลง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ลงกับฉัน นั่นก็คือหน้าอกหน้าใจที่คับอยู่ตอนนี้ ค่ะโหมดปกติ คือเรื่องของเรื่องนะต้องเกริ่นไว้ก่อนว่า ก่อนที่จะมาเจอสิ่งนี้ก็นะคะ ก็คือมาช่านั่นเองนะคะ นี่นี่นี่มาช่า วัฒนาพาณิชย์ก็ไม่ใช่เฮ้ยมุกนี้เล่นกันทุกคนปะขอไปละกันนะคะ เจอตัวนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องคือว่าเพื่อนอะมันขายอยู่ แล้วทีนี้ก็มีไลน์มันไงแล้วเวลามันจะมีไทม์ไลน์มันก็ขึ้นตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยขายดีรอก่อนนะคะ ลูกค้าตอนนี้ของขาดตลาดนู่นนี่นี่นั่นไอเราก็แบบมันลดน้ำหนักอะคือเข้าใจป่ะแล้วฉันเป็นคนที่หุ่นดีโดยที่ต้องพยายามอะ ก็เลยแบบเฮ้ยมันขายดีจริงถึงขนาดขาดตลาดหรอ หรือว่าขาดกล่องส่งไม่ทันคืออะไรก็ไปถามมันบอกเฮ้ยกินดีจริง ลองไหมไม่เชื่อหรอกมันก็ต้องเหมือนแบบทั่วๆไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บมันก็ให้มาลองกินเว้ย ก็เลยแบบว่าด้วยความมารยาของเรา แล้วก็108เล่มเกวียนของหญิงสาวนั้นก็เลยถามว่าเฮ้ยแก คือแบบ ขอฟรีได้ปะไหนๆก็เพื่อนกัน เอาตรงๆ ขอฟรีได้ปะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยได้แกเพื่อนๆใจใจอยู่แล้ว แต่ถ้ากินดีก็รีวิวให้ด้วย คือณจุดๆนั้นน่ะพูดเลยว่าก็แบบ stun แป๊บนึงแล้วก็แบบเออเออเออก็ได้วะเออเออไปก่อนน่ะ เข้าใจปะขอให้ได้ของฟรีอย่าแลกมาอะไรอย่างงี้ get ปะ หลังจากที่แอนนะคะรับประทานไปครบ 7 วันเรียบร้อย ต้องงงมาก เพราะว่ามันลดได้ไป 2 โลอะคือแบบไปกินปกติค่ะ ไม่ได้อดไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย กางเกงเก่ามันเอาเก่ามาใส่ได้อะเกงปัจจุบันมันหลวมมากแล้วก็อีกอย่างที่รู้สึกอะชัดเจนมากคือว่ารู้สึกว่าเหงื่อมันออกตลอดเวลาเลยนะคะ เหมือนเราไปวิ่งมาอะไรประมาณนั้น แต่ว่า คือก็เข้าใจนะ คือหลักๆของไอ้ตัวเนี้ยคือมันทำให้เราอะ burn ไขมันนั่นเองก็เลยทำให้เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ the best มากเลยคือไม่มีอาการข้างเคียงนั่นเองนะคะ เช่น เวลาที่เรากินตัวอื่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีนิดนึงแหละ ไม่เวียนหัวนิดนึง ก็รู้สึกหงุดหงิดนิดนึงอะไรประมาณนี้ แต่ตัวนี้ไม่เป็นเลยนะไม่รู้สึกว่าใจสั่น รู้สึกเวียนหัวหงุดหงิดอะไรเงี้ยไม่เป็นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ทำให้เราไม่เป็นผีตู้เย็นตอนกลางคืน หรือผีตู้เย็นตอนไหนก็ตามนะคะ ที่ต้องหลบคนกินนะคะรวมๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยโอเคมากสำหรับแอนนี่แอนนี่ก็เลยมาบอกนะคะอ่ะอย่างแรกคือว่าเห็นผลชัดเจนนะคะ คือ 7 วัน 2 โลเนี่ยคือว่าโอเคมากสำหรับแอน the best 2ไม่มีอาการข้างเคียงนะคะ 3 คือ เขาเรียกว่าไม่หิวจุกจิกไม่เป็นผีตู้เย็นสี่ก็คือราคาไม่แพงนะคะ เฉลี่ยเนี่ยตกวันละประมาณ 30 บาทนะคะ แล้วก็มีอย.ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆทั้งสิ้น คือวันนี้ที่เรามาบอกนะคะ เพราะว่าเราจะมาแนะนำสำหรับใครก็ตามที่อยากลดหุ่นแล้วไม่รู้ว่าจะกินตัวไหนดี ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะแบบมันจะลดได้เห็นผลชัดเจนแล้วไม่มีการข้างเคียง ไม่ต้องอดหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำตัวนี้นะคะ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกคือแอนลองนี่แอนลองนี่คือแอนนี่ลองมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Macha ลองไปหาซื้อกันดูก็ได้นะคะ